สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่มะนาวได้ทำคลิปนะคะ Honda HRV eHEV รุ่น RS นะคะว่าเพิ่มจากรุ่น EL มีอะไรมาให้บ้างนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมะนาวก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมารีวิวในรุ่น EL นะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่น E บ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตข้ามในเรื่องของเครื่องยนต์ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์เดียวกันทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ เราเริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนนะคะ รุ่น EL นะคะที่แตกต่างจากรุ่น E ค่ะ แน่นอนนะคะที่เราเห็นกันอย่างได้ชัดเลยก็คือกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของรุ่น EL ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ ไฟหน้าเหมือนกันเนาะไฟหน้าแบบ LED มีไฟ Daytime Running Light นะคะมาให้เหมือนกันเนาะแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่น E รุ่น E ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ซึ่งสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเนาะจะเป็นสีดำและสีเงินนะคะ แต่ถ้าในรุ่น E จะเป็นสีดำอย่างเดียวนะคะ ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ ในรุ่น EL นะคะจะมีกล้องนะคะ Honda Lane Watch นะคะ ตรงนี้มาให้แล้วสำหรับรุ่น E ไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในเรื่องของล้อรถยนต์ขนาดเดียวกันนะคะ แต่ ลายนะคะลายจะแตกต่างกันเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งความแตกต่างนะคะ ในเรื่องของระบบปัดน้ำฝนนะคะ แบบหน่วงเวลา ในรุ่น EL นะคะเขาจะเป็นแบบอัตโนมัติให้นะคะ มือจับสีเดียวกับสีรถยนต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ กันชนหลังนะคะ ก็จะมีสีเงินมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งรุ่น E จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความแตกต่างเลยสำหรับภายนอกนะคะ ที่เราเห็นกันอย่างได้ชัดก็คือฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเป็นแบบแฮนด์ฟรี พร้อมกับระบบ ปิด อัตโนมัตินะคะ เมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถยนต์นะคะ ในรุ่น E จะไม่มีนะคะ ระบบนี้ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานระบบ ที่ว่ากุญแจอยู่ห่างจากตัวรถยนต์นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายปิดให้เนี่ย คือเราจะต้องกดที่ปุ่มนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เดินออกห่างจากตัวรถยนต์นะคะ แต่นี้มะนาวขออนุญาตปิดไฟฟ้าก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ถือกุญแจมา เมื่อเราออกห่างค่ะ ฝากระโปรงด้านท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ ไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย เราชมภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมะนาวพาชมภายในของรถยนต์นะคะ ภายใน ของ Honda HRV eHEV ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในรุ่น EL นะคะ ก็จะเหมือนกันกับรุ่น E เลยก็คือวัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังผสมหนังสังเคราะห์นะคะ พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็ความแตกต่างเนาะในเรื่องของภายในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนั่นเอง ในรุ่น EL นะคะ จะเป็นแบบตัดแสงให้อัตโนมัติค่ะ รุ่น E จะเป็นแบบธรรมดานะ แล้วก็พระเอกเลยนะคะ ในรุ่น EL เนี่ย ความแตกต่างจากรุ่น E ก็คือ แอร์ตอนหลังนั่นเองนะคะ ซึ่ง รุ่น E ไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่รุ่น EL มีมาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นพระเอกของงานเลยนะคะสำหรับรุ่น EL สำหรับลำโพงนะคะ ในรุ่น EL เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 6 ตัว ในรุ่น E ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 นะคะ 4 ตัวเนาะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ค่ะ ก็จะมี ทั้งหมดด้วยกัน 3 โหมดเช่นเดียวกันเนาะ โหมด Econ โหมด Normal นะคะ แล้วก็โหมด Sport นะคะ มีเหมือนกันทุกรุ่นเลยทั้ง 3 เกรด แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ในเรื่องของความแตกต่างเนาะ ก็จะเป็นการปรับกระจกขึ้นลงออโต้นะคะ ในรุ่น EL จะมีมาให้เนาะ ในรุ่น E จะมีเพียงด้านคนขับเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของ Honda Sensing ค่ะ ก็มีมาให้ทุกรุ่นทุกเกรดเลย หน้าจอเครื่องเสียงขนาดเท่ากันนะคะ USB ก็มีเหมือนกันนะคะ 2 ตำแหน่งเนาะสำหรับรุ่น E และรุ่น EL ราคาต่างกัน 100,000 บาทนะคะ ราคาของรุ่น E นะคะอยู่ที่ 979,000 บาทนะคะ ราคายังไม่รวมค่าสีค่ะสำหรับรุ่น EL นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,079,000 บาทค่ะ ก็เป็นราคาที่ยังไม่รวมค่าสีเช่นเดียวกันสีที่มีจำหน่ายนะคะ ก็มีสีขาวพรีเมียมสไลด์สีขาวมุกนะคะ บวกค่าสีเพิ่ม 10,000 บาท สีดำมุกนะคะ บวกค่าสีเพิ่ม 6,000 บาทค่ะ สีเทาเมทิไม่บวกค่าสีเพิ่มนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมรถนะคะสำหรับช่วงนี้จองรอรถนะคะ จองรอรถนานมากๆเลยนะคะ วางแผนที่จะออกรถยนต์ Honda HRV แล้วมะนาวแนะนำจองรอรถไว้เลยนะคะ ซึ่งณตอนนี้แคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดค่ะอยู่ที่ 1.80% เมื่อดาวน์ที่ 25% ขึ้นไปนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda ทักแชทมาหามะนาวได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ